คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา1ทุ่มจะ2ทุ่มแล้วนะครับทุกคนนะตอนนี้นะอีกแค่10นาทีก็2ทุ่มแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Power of Thor นั่นเองนะครับหรือเทพเจ้าทอนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเทพทอของเรานะครับทุกคนในช่วงเวลาหัวค่ำแบบนี้เนาะเมื่อวานแอดก็ไลฟ์เสร็จไม่ได้เล่นเลยนะครับทุกคนทำกิจกรรมเสร็จเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุน500บาทนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ bet เดี๋ยวก่อนนะทุน500มันก็1 bet ต่อ100นะครับทุกคน bet 3ก็300เอา bet 3ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว มันจะได้มีแบบเหลือไว้บ้างนะกันเกลือนะครับผม <laughs> โอเค อ๋อมัน14หมุนอยู่แล้วนั้นก็ไปเลยแล้วกันเนาะ กลัวว่าจะไม่ได้เล่นนะครับ14หมุนนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะทุกคน สำหรับกิจกรรมแอดนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มีอีกแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวแอดจะเอาขึ้นโพสต์ให้นะครับก็จะเป็น อีกอันนึงนะครับทุกคนก็จะแตกต่างกันเนาะ ลองอ่านกติกาดีๆแล้วก็เข้าร่วมจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับมันจะเสียเวลานะครับทุกคน เคมาไหมเอ่ยช่อง3ไม่มา เฮ้ยค้อนมาโอ้โหมาแต่วันเลยค้อน อย่างนี้ยังไม่ได้แพงนะครับทุกคนยังถูกๆนะ มาไวเกิน <laughs> ค้อนส่วนใหญ่จะชอบมาแรกๆเพราะว่าหลังๆกลัวว่าจะโดนคูณเยอะไงทุกคน <laughs> มีต่อไหมไอ้อะ ตวบไปดิไม่มาว่ะ โอเคได้9นะครับดอกนี้ ขอให้9ไปเรื่อยๆแล้วกัน คอมโบหนักๆเลยนะ ค้อนอะถ้ามาช่วงประมาณคูณ10หรือ10กว่าเนี่ย หรือตอน20นะบอกเลยว่าสุดจัดอะเกมเนี้ยถึง จะเบ็ดน้อยก็แตกหนักนะครับผม วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแอดจะเล่นสักกี่เกมดีนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ขอเกมมาได้นะทุกคน ก็ตอนนี้เกมใหม่ก็เล่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีเกมมาใหม่อีก1เกมนะอยู่ในค่ายน่าจะ PP นี่แหละเนาะแต่เดี๋ยวยังไม่ได้เล่นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะลองเล่นดูเหมือนกันนะ แอดเหมือนเห็นอยู่เดี๋ยว เอาเป็นว่าจบเกมนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเกมมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวแอดจะเล่นให้ดูนะครับทุกคนอัปเดตให้นะครับ โอเคสวยโอเคได้เค ไปครับผม185ครับผม ตอนนี้เราก็ไม่ขาดทุนแล้วนะครับสำหรับรอบนี้เนาะแต่ก็กำไรแทบจะไม่มีเลยเหมือนกัน กำไรประมาณ100นะตอนนี้ มีต่อไหมเนี่ย ได้9ดอกนี้เรียบร้อยครับกำไรขึ้นมาแล้วครับทุกคน โอเคก็ big win ไปอีก148นะครับ รวม14หมุนนะครับ527เนาะก็ตอนนี้เป็น700แล้วนะครับทุกคนเอ้าค้อนมาอีกโอ้โหว่าจะกดเล่นๆ <laughs> อุ้ยดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย75เลยนะ มาเฉยเลยเป็น8เอ้ยจะได้800อยู่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าแอดจะซื้ออีกนะครับผม เดี๋ยวเพิ่ม bet สักหน่อยแล้วกันเอาเป็น bet 5เนาะเดี๋ยวเหลือไว้300นะครับกันเค็มเหมือนเดิมนะครับทุกคน500นะจัดไปครับครึ่งพัน ขอให้เฮงเฮง อ่ะ รอบนี้ได้แค่10รอบนะ แต่ก็น่าแบบน่าลุ้นนะแต่ก็ไม่ลุ้นดีกว่าเอ้ยไม่ใช่น่าลุ้นแต่ลุ้นไปสักหน่อย อ่ะพอเอาแค่นี้แหละนะ กลัวว่าเดี๋ยวไม่ได้เล่น <laughs> บอกเลย เดี๋ยวให้ได้มีกำไรซะก่อนนะครับค่อยลุ้นให้สุดเลยนะครับทุกคนเอ้ามีเพิ่มอีกนะทุกคน free game บวกมาอีก4รอบครับ โอ้โหอย่างนี้ก็เท่ากับ18รอบเลยสิ ยาวๆไปนะครับทุกคน มาได้ไงครับเนี่ยปกติไม่ได้มากันบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้มาง่ายนะครับสำหรับ free game เกมนี้นะ มาเพิ่มเฉยดีบอกเลยของดีอยู่กับมือนะครับ <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร คูณ5เอาสัก คูณ50มีไหมเกมนี้ โอ้ยคงไม่ถึงหรอกทุกคนคอมโบแบบรัวๆเลยนะถ้าคูณ50เอ้าค้อนมาแต่วันอีกแล้วครับทุกคน ปะโท ได้นิดเดียวอะไรอย่างนี้ ก็ยังดีที่เข้าหน้าลายดีกว่าค้อนมาแล้วไม่มีหน้าลายเลยนะอันนี้น่าเสียดายค้อนนะครับ10มาช่อง3ตรวบก็ให้ ได้ลุ้นต่อทุกคนมาไหมเนี่ยเอ้าคูณ8แล้วนะโอ้โหมาจนได้ครับจัดไปสวยๆ พระเจ้าไหลต่อ คิวครับไม่มานะ big win ครับผม220 เอไหมอะ โอ้โห 984ครับเอาเริ่มมีกำไรแล้วทุกคน สปินเรายังเหลืออีก6รอบนะ9มาอีกแล้วจ้าบอกเลยว่า9จริงๆ9ขึ้นไปจริงๆนะรอบนี้คือคูณ13แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ สวยๆเลย ค้อนมาดิตอนนี้มา ได้เคกับ9ครับ โอเคเหลืออีก1รอบครับผม ถือว่ามาดีอยู่นะได้กำไรทุกรอบนะครับโอ้โหดอกนี้ เรียบร้อย มาเยอะจัด ไม่แตกไหวอะคอมโบรัวๆไปดิครับจังหวะนี้คูณ17จ้า พระเจ้า มาเฉย big win ไม่ใช่ epic win เลยนะครับทุกคน 1,734 ครับผม ตอนนี้เราเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะ 2,000 ไหม โอ้มาดอกนี้ไม่เลิกไหวเหรอต้องถอนแล้วแหละทุกคน <laughs> อันนี้ก็ได้เป็นพันอยู่นะว่าทุนมาแค่500 บาทนั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวปั่นเสร็จด้านหลังเผื่อได้เพิ่มนะครับทุกคนแต่ถ้าว่าไม่ได้เพิ่มแอดก็ขอจบไปที่ 2,000 แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็ถือว่าค้อนก็มานะครับ ฟรีเกมก็ซ้อนเพิ่มมาให้นะครับโอ้โหสุดจัดแล้วก็หน้าลายเมื่อกี้ก่อนที่จะจบปิดได้สวยครับผม สวยงามมากๆนะดอกเมื่อกี้ได้9อีกแล้วเอ้า คืออันนี้คือเลข9 9หน้าจริงๆนะครับทุกคนแบบนี้นะ มาแบบเต็มคาราเบลของแท้เลยครับ 2,000 เอาให้พอดีเลยไหม <laughs> อารมณ์แล้วแต่อารมณ์นะครับบางอารมณ์ก็ถอนเลยบางอารมณ์ก็จะเอาออกให้มันพอดีนะครับมันจะได้แบบถอนแบบ พอดีพอดีเป็นตัวเลขกลมๆโอเคก็เอา 2,000 แล้วกันนะครับไม่ได้เพิ่มไม่เป็นไรนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้คือสุดปังเลยนะสำหรับเกมแรกนะก็ถือว่าเปิดได้ดีนะครับทุกคนเปิดหัวได้สวยนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็ยังไงก็ไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับ ใครที่ดูก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเกมเทพทอนะครับช่วงเวลานี้เนาะอยู่ประมาณเกือบ ทุ่ม 50อะได้ตอนแอดเริ่มเล่นนะครับทุกคนโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมาอัปเดตคลิปใหม่เกมใหม่มาตลอดนะครับผมโอเคสำหรับกิจกรรมเดี๋ยวแอดจะเพิ่มให้นะครับเดี๋ยวขึ้นเพิ่มให้เนาะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะบายครับ